ตรงนี้เป็นซากไม้หมอนรถไฟที่เป็นไม้หมอนปูนนะครับมีการเปลี่ยนใหม่ มากอง สถานีโพรงมะเดื่อครับ อยู่ที่สถานีโพรงมะเดื่อ ต่อไปสถานีคลองบางตาล สถานีโพรงมะเดื่อ ตรงนี้มีศาลาอะไรสักอย่าง มีวัดนะครับ มีต้นไม้เหลือแต่ตอผมไม่รู้ว่าเป็นต้นมะเดื่อป่ะนะ นี่ครับวัดโพรงมะเดื่อครับ คลอง จริงตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะมีคลองขนานกับทางรถไฟ เมื่อก่อนก็คงพอสัญจรได้ตอนนี้ก็ตื้นเขินไปหมดนะครับ ครับสถานีโพรงมะเดื่อครับ ต่อไปคือสถานีคลองบางตาล